สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินแปลงเล็กสำหรับสร้างบ้านนะคะ เป็นเนื้อที่ 50 ตารางวาค่ะ มี 2 แปลงติดกัน ทำเลนะคะอยู่ในย่านธุรกิจสันกำแพงค่ะ ใกล้ตลาดสดสันกำแพง ใกล้ถนนคนเดิน โรงเรียนธนาคารนะคะ ร้านค้าสะดวกสบายค่ะ อยู่ห่างแยกบ่อสร้างหรือตัวเมืองเชียงใหม่เพียง 5 กิโลนะคะ แปลงนี้ห่างสนามบินเชียงใหม่ 19 กิโล ที่ดินมี 2 แปลงค่ะ แปลงหนึ่ง 50 ตารางวาติดถนน 2 ด้านนะคะ อยู่หัวมุมตรงที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้เลย แล้วก็อีกแปลงหนึ่งอยู่ด้านหลังนะคะ ติดถนนซอยตรงนี้ 1 ด้านค่ะ เนื้อที่เท่ากัน โฉนดแบ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ซื้อ ไม่ต้องซื้อทั้ง2แปลงก็ได้ค่ะ หรือซื้อรวมก็ได้นะคะ ที่ดินถมแล้วค่ะ มีน้ำมีไฟหมดแล้ว สามารถสร้างบ้านได้เลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ ลอง ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ